ค่ะ พี่ดาเจ๊ กระต้าแก
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
มาไปโต๊ะ
ทำม้า
ทำอะไร
ก้านกล้วย
ตุย
มากันคุยกับปืนกัน
ไม่ใช่
แล้วก็ปืนอะไรนะ
กล้วยปังปังปัง
กระทงเทน่า
ขั้นตอนนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้นะ
ใช่
ให้ผู้ชาย
ผู้ปกครองไม่ให้เด็กทำนะ
ใช่ทำไมถึงไม่ให้เด็กทำนะ
ไม่ต้อง จะบาดมือ ใช่ แล้วก็เลือดออก
ใช่โอ้เสียงปืนดังจังเลย
เดี๋ยวเป็นดังอันนี้มันจะหลุดแล้วเนี่ย
อันไหน
นะของนี่มันต้อง
ทำให้ใหม่อยู่
แม่
ครับ
หนูได้ปืนแล้วเหรอ สวัสดีครับเอ้ยอ่ะ ขอบคุณ ว่ามันโดนคอ เอาอันนี้ก็มันจะหลุดแล้ว
ถ้าปาดเข้าลึกๆไม่ได้ เพราะว่ามันจะหนาเกินไป ต้องปาดพอดี บางมากก็ไม่ได้เดี๋ยวมันขาด
ใช่ อันนี้ของหนูเหรอไม่ของพี่ดา ทำไม
เดี๋ยวแม่ทำให้ไหมไม่ลองเฉยๆ
ไม่อันนี้มันของหนูใช่ไหม
โอ้
โอ๊ย มา
นี่ของให้น้องก่อนนี่อเล็ก ห้ามดึงแรงนะต้องทำแบบนี้ ของเนี่ยหักค่อยๆใช่แล้วอันนี้ไม่ต้องหักตรงนี้นี่
ของด้านใหญ่
โอเค
อ่ะ
สี่อัน
อย่างนั้นไปเรามาทำมานะครับ
เห็นไหมเห็นไหมครั้งเดียวเห็นไหมไม่ได้ตัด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 ได้
ไม่โดน
ทำมา
ครั้งเดียว
เลย โอ เค
เขาเรียกตั้มเลยเหรอ
เฮ้ย
อันนี้ทำหูม้าก่อน
ปาดหัวมาแล้วก็หักลงก็เอาไม้เสียบตรงคอตรงนั้นก็โอเคแล้ว
ไอ้ด้าตายเถอะ
ผมได้ก็รอ
เร็วมา
ปาดหูม้าสองข้าง
อะไร
เร็ว
เห็นนะครับแล้วเราก็หัก อ๋อเราได้ม้าแล้ว
อันนี้มาของพี่ดา
แม่มันจะมาของหนูล่ะ
เอาทำทีละตัวสิลูก
ค่อยทำ
นี่เหรอ
ฉันจะเอารองเท้าเข้าไปเก็บข้างในนู่นน่ะม้าจะคาบไปด้วย
นี่ของพี่ดา นี่ของพี่ดา
แม่นี่ของหนูเหรอ
ของพี่ดา
ตามาต้องเชื่อกันจริงจริงจริง
ซันต้าอย่าใช้เป็นดาบ มันเจ็บ
อะไรลูกอย่าทำกันแมว
มาห้ามใส่
แล้วก็เอาไม้ มา
ตาย
แทงเข้าตรงนี้ ยึดไว้
ตาย
นี่ไงมาอีกอันหนึ่ง
แต่ตอนนี้
แต่เราไม่มียาง
ได้ก็มาเดี๋ยวครับ
อ๋อยึดไว้ นี่ไงในหน้ามาละ นี่อย่าให้มันเงย
ไม่ได้ฉันต้องใช้ปืนนี้แล้ว
ขึ้นก็
เออปืนข้านี่
ได้มาแล้วนะครับตัวหนึ่ง
นี่อันนี้ของพี่ดาใช่ไหม อันนี้
แล้วตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อะไรพี่ได้ตายแล้วไอ้ของพี่ได้
เอาขาใส่ก่อนเดี๋ยวเอาขาใส่ก่อนขาข้างไหนขาข้างในก็ได้เออนี่อ้าวเดี๋ยวนี่เห็นไหมเนี่ยเออใส่แล้วเหรอโอ้พี่ด่านเชือกมันสั้นไหนตาต้าขี่ม้าให้ดูหน่อย ตาต้า ขี่ม้าให้ดูหน่อยครับ พี่ด้าขี่ม้ายิงปืน แต่พี่แกขี่ม้ายิงปืนนะครับ ยิงต่อสู้กัน
ครับ
อ่ะขอบคุณครับขอบคุณ
ครับบ๊ายบาย